นี่เจอใครเลย
ไปนาไหน ป่าช้าทำไมออกซ้ายไปเลยป่าช้า พูดผิด
ตัง
ไปขวาไม่ใช่ไปซ้าย
เยอะไหม
เยอะแตงโมเยอะมาก
คนเยอะไหม
ก็มีนะนก
ภาระใครเอ้าพี่ เด็กพยายามเผาบ้าน <laughs> ไอ้กะ
มันไม่น่าไกลขนาดนี้
<laughs> มั่วอยู่ ว้าย เจ้าของที่เขาพาหลง
มาหลุดเลยบ่ได้หลุดมือเลย บ่ได้หลุดมือ
หัวจะพาไปซื้อของ บ่อยากไป
โทรหาเพิ่นว่าอัน
มันบ่ทันคักเลย
พอเพิ่นสัญญาว่าสิไปเล่นน้ำ
เอ๊ะเพิ่นมาบ่นี่กามันจ่อเห็นบ่
ไอ อีกี่ว่าพ่อหนูสิไปน้ำ
ก็เลย
บ่เลี้ยว
มาเดี๋ยวเขาก็ไปแถวนี่
เพิ่นสิเอา
อีกามากิน
มันกรอบไหม ไอ้ปูก็อยากมา
เพิ่นสิเอาใส่รถบ่แม่นว่าอันนั้นเด้
เสียวจะรู้สูงหรือไงใหญ่นี่
รถสุกรถตอนเราออกไปนี่รถสุกกระแทก
เอาคอนเทนต์ค่ะ
บ่ต้องมาเอาคอนเทนต์พุ่นในสวนพุ่น
กระแทก
แต่โดยอย่างกี่รถลวงจนไปถามพ่อใหญ่อันนึงเพื่อนหลังคนว่ามือบ้านกูจังบ่มาหอดทงนะวะ
ว่าเป็นไฮโซเนี่ยตัดเพิ่นอันนั้นเนี่ยทั้งสีเพิ่นนั่น
โอ้เขามีที่ที่ตัดด้วยนะเนี่ย
แตงโมจินตลา
แดงทุกลูก
น้ำก็ทิมจะไปยัง
เออมะนาวก็เอาสิ
กูที่อยากมา อายุกาห้อง
โอ้
เน่า เห็นบ่เนี่ยว่ามันเน่า
เอาโฟมปิดไว้ไงเปิดดูเลย เดี๋ยว มึงไปนี่มันบ่หลายแล้วมึงไปไฟนี่ลูกมือยังเขาไปเอาเขาเบียดไป
นี่นะนบครับอันนี้
เขาไปเอาดิ ฮะ เพราะว่ามันมีออมสินอยู่แล้ว
ทำไมวะนี่ครับ
กระบ้องท่านก็บ่ได้ยังเลย
มีเก็บ
ปิดเลยปิดโหลดปิดโหลด
มันแก่ไหม
ไม่แก่ไม่ หมดยังตรงนั้น พี่ตีรถถังมาเองครับ
มองไว้ก่อน มันแตกว่านาง
อัน ขั้นเฮาทายคอนเทนต์ไปเพิ่นสิเครียดบ่
เสียบดีๆแล้วก็ยังกิน
นี่
โอ้ย
โชว์เลยโชว์เลย นี่ <laughs> นี่ไงผู้ประสบภัยแล้วหนึ่งพักผ่อนละไม่ไหวโอ้เราไม่เคยมา
ไปเก็บ
เรา
นะไปเก็บให้คอนไปเก็บ
เดี๋ยวหมด เห็ดบดก็คือเรียกบ้านนอก
<laughs>
ที่ขาวเลยไปตาหักเนี่ย
เนี่ยนะ
ใช่ ก็จกเอาเลยเด้
เอาไม่เอามีดมาปาดล่ะง่ายจริง มีเชื้อเห็ด
โอ้ยอุ้ยได้เยอะอยู่เด้อ ไม่ใช่น้อยๆอยู่
เยอะเลย เนี่ยเอาทำไมมากรีดด้วยเหรอ
โอ้ยอยากมาหาคอนเทนต์
ได้หลายวะนะ บ้านนี้โค้งไก่อยู่หั่นล่ะไปให้แม่มันหมกใส่ดีมาก
โอ้ยเฮ็ดแล้วได้แนว
โชก
มันก็บ่ตัก
ไม่มีโชก
คนเก็บแตงโม
ต่อเฮ้ย
รอนั่งปลูก
เออใช่หรือว่ามันทุกคนมั้ง
ถ่ายรูปมันถ่ายเมืองเลย
เดี๋ยวไป
โอ้โหว่าเขาเก็บแตงโมอยู่
อันนี้เน่านี่
แย่งแล้ว
ไม่พูดถึงเนี่ย
เนี่ย
อยู่ตรงกรุงเทพ40 บาท
อู้
เขาขายเป็นกิโลไง
เนี่ย 40 บาท
เหรอ
ใช่
40 บาทนะจ๊ะ
ปาดนะขอถ้าลูกกันนะ
เขาขายเป็นกิโลนะ
40
แจกว่าหรอวะ
แจกว่ามัน
แจกไปไหนกันนี่
กรอบไม่มันกรอบ
จอดขาย
ทุกคนเมาอยู่ผู้เดียวเมาก่อย
เราจะกินสูไว้นั่งไทยเท่านี้วานั่น
ไป ส้นกัน บักซีดาแมน
ฮะ
เล่นเสีย
มีเคาะด้วย
ไม่เดี๋ยวเสียงมันดูดิ
ก็นั่นก็เดี๋ยวเขายกเองกูก็มันบด
ไปมันต้องไปเส้นออกก็ได้นั่งเอาลงรถนี่เส้นเทละออกมึงนี่
ไปขวอีหยังก่อขว
อ๋อ
เอาไปด้วยไปปาดดู
เขามีกล่องเลย
ก็สอนมือสอน
เอ้ยเอาเลยอยู่บ้าน
เอาเลย
ไปเอาเข้าอยู่บ้านนะรถ
จังน้อย ไป
ฮะ
ไปใส่หน้ารถ
อันนี้มันต้องไปลืมต้นเด้ เอาไปรอด
ไม่ใช่
ไม่เปิดอารมณ์แบบยิ่งเลยแบบ
อันตาเจ้าเจียน
อะไร
เขาเรียกอะไรนะ
ยกปุ๋ยได้บ่ คอยไว้อยู่มองเปมองเป ไปเก็บ
ตัวที่หากล่องหอมมา
ว้าของ
นี่ ลาซาด้าเยอะแยะเลย
อย่าให้พยานสุเกียนเด้อแสงว่าทัวยางหัวบ่
ใกล้ๆบ้านอ่ะ
มันบ่ทันแก่ได้นั่น
เลยสวนยายน้อยไปหน่อย
ไปเบิ่ง
มาปลูกไว้ตอนไหน
ก็เขาให้เขา โอ้ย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  พี่ ลูกพี่ทำอะไร พ่นยังไง ทำให้ดูหน่อยดิ
มันทน